ยกที่หนึ่งครับ
หาเล่นน้ำเงินนะ
น้ำเงินนักมวยที่ว่ากันว่า
ไม่อยาก
หน้าตาหล่อเหลาเอาการคนหนึ่ง
ที่มาโดนมาใจไม่รู้
เป็นมวยจากจังหวัดพิษณุโลก ต่อยมาหมดแล้วรุ่นเดียวกัน ในขณะที่เนรมิตนี่หนุ่มดอยเต่า จากเกาะหลวงดอยเต่า
ว่า
แต่ว่า ไม่ค่อยได้อยู่ดอยเต่าเท่าไหร่ครับ ส่วนมากพักอาศัยอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่
มวยเก่งนะมวยเจ้าบัก
ใช้สีเสื้อมาหลายค่ายแล้ว
เอา
เนรมิตสิทธิ์จาศักดิ์
มวยแรงนะ
ช่วงนี้มาใช้ต่อสามฝั่งแกน
มือมือ
ของนายกจลักชัยยาครับ นายกติ๋ง
เล่นน้ำเงินไปเลย เล่นแกเล่น
ตอนนี้รัตนาน้อยปอปุ๋ยบุญพืชลงมาให้หมอตรวจเช็คดูอาการหน่อยว่าโอ้โห เมามาตั้งแต่ยกที่หนึ่ง นักมวยนี่อย่างนี้ครับอาชีพของนักมวย เจ็บนิดหนึ่งแต่ว่าโอ้โหเงินดีเหลือเกิน นี่ถ้าผู้บรรยายอายุยังประมาณสิบเจ็ด สิบแปดนี่อย่างอื่นจะไม่ทำแล้วจะต่อยมวยอย่างเดียวครับ เดือนหลายหมื่น มวยคู่นี้เป็นการสู้กันระหว่างมวยที่ถนัดซ้ายครับน้ำเงิน กับมวยที่ถนัดขวาอย่างมุมแดงครับ ถือว่าเป้าหมายนั้นอยู่อยู่ข้างเดียวกันนะครับ แต่ว่ากาดคนละทรง ถือว่างานวันนี้ น่าจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ปล่อยให้ดูฟรีครับ มวยเก็บเงินถ้าคนดูระดับนี้ ผมว่าที่ไหนก็ไม่น่าจะจัดได้ครับ
ฮะเอาว่าแต่มือหน้า
ส่วนมากบ้านเราจะติดนิสัยดูฟรีครับงานวัดงานประเพณีงานปอยหลวง แต่ว่าวันนี้เราลองมาเสียตังค์ดูบ้างก็คนยังเยอะอยู่ ขวาติดนวม อ้าวพักก่อนครับพักก่อนครับ
เหมือนนั้น
หลังจากสิบสี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะเรียนรายการใหญ่ให้ของ แฟนมวยนะครับต่อยกันที่อำเภอจอมทองครับ
เอาต่อเสีย
ไปดูมวยคู่นี้ก่อน เพชรรุ่งน้ำเงินซ้าย เดินเข้าหาแล้ว เนรมิตแดง
โอ้ห้า อย่าเลย
ขวาไม่โดนจะโดนหมัดโอ้โห
เอาลงตรงเลยอย่าตบเลย โอ้โอ้ งาม หน้าขาหน้าขา
เดือนมกราคมเดือนแรกของปีใหม่นะ
โอ้หน้าขาเลย
หมดวันนี้นะครับเราส่งท้ายที่
ใจหน้าขาเลย
งานของทหารผ่านศึกดอยหล่อที่นี่
โอ้ใจหน้าขาอยู่ได้วะใจหน้าเลย
แล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มกันใหม่ตั้งแต่
มาจอดเลย
เดือนกุมภาพันธ์
เอาใกล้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 นักแข่งเลยนักแข่งอ่ะ เออเจ้าว่า
เนรมิตเดิน
งัดเลยงัดเลย
หน้าขาหน้าขา ซ้ายบกโอ้
เนรมิต ดึงจังหวะหลบแข้งของเพชรรุ่งได้ ขวาของเนรมิตเอา เตะได้น้ำหนัก
อย่ารับบังด้วย
เนี่ยลูกถีบของเพชรรุ่งก็ใช้ได้ครับ อืมเนี่ยครับถีบ มวยไทยนี่ถ้าใช้ลูกถีบดีครับได้เปรียบคู่ต่อสู้ไปครึ่งตัว
จะดุ้งเพชรอ่ะ โอ้
เหมือนกับมวยสากลแยบเก่งนะครับได้เปรียบคู่ต่อสู้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ยางยางยาง
สามารถพยัคฆ์อรุณก็ดันมาด้วยลูกถีบโอ้โห
บังด้วยบังด้วย
ขวาเม็ดเมื่อสักครู่นี่น่าเกลียดน่าชังเหลือเกิน
ปวดนี่ละกันเนี่ย
เต็มเต็มข้อเลยครับ
เอา ต่อไปยังเจ้าไหม เดินเข้าไป
ไม่ถ้าเป็นชิงดำและโดนเม็ดนี้เข้าไปแล้วนี่ ตัดสินง่ายเลยครับ หงายเงิบเลยครับ ลูกเมื่อสักครู่นี้อ้าวเอาคืนได้ไหม
มันโดนแล้วโดนแล้ว
ใครจะหลงแข้งใครเท่านั้นแหละครับมันมวยคนละทรงนะครับ
โอ้ยเราจ้า
ถนัดซ้ายคนหนึ่งถนัดขวาคนหนึ่ง อ้าวพักก่อนครับพักก่อนครับพักก่อน คู่มวย เดี๋ยวผมเรียนให้ทราบ วันนั้นจะเป็นศึกดาวรุ่งเกียรติเพชรเจ็ดสี บวกบุญเสือสัญจร อ้าวยกสาม แข้งขวา ของเนรมิต ฟาดเข้าไปที่บริเวณท่อนแขนของเพชรรุ่ง
เร็วเร็วเข้าเข้าเร็วเร็ว
ชื่อเนรมิตนี่ส่วนมากนักมวยจะไม่ค่อยใช้กันนะครับ ผู้บรรยายเท่าที่อยู่กับมวยมานี่ทั่วประเทศ ไม่เห็นมากเท่าไหร่แต่ว่าเพชรรุ่งกับรุ่งเพชรนี่เยอะมากๆ แยกแยกแยก
อย่ารับตุ้งอย่ารับ
เอาเร็วเอาเร็วเร็ว เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว เออ ใกล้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 
ดีดีดี
ลงลำตัวลำตัวลำตัว
เออ
เอา
ดีดี
แข่งของเพชรรุ่งก็ถือว่าดีนะครับ เอาละครับนาย นายใครเหนียวกว่า หาเข้าเชือกแล้วปักด้วยเข่า
เลือกเอากุ้งเลือกเอากุ้งเลือกเอา
เลือกเอาเลือกเอา เลือกแล้วโอ้
เลือกเอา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 
เสียงเชียร์
โชว์ไปเลยโชว์ไปเลยเลือกเอาเลือกเอา
ได้เสียอีกคู่หนึ่งนะ
เฮ้ย เฮ้ยเล่ากุ้งเดี๋ยวที่เล่า
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
ไม่ต้องเล่ไปเล่ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
มือมือ
มือมือมือ
มือ
เออเออไปสู้แล้วไปสู้แล้ว
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
เลือกเอากุ้งเย็นเลือกเอาเลือกเอา
เลือกเอาเลือกเอามือมือ
หมดยกครับหมดยก นะจะเอาต่อยกับหนึ่งล้านเล็กที่จอมทองวันที่ยี่สิบห้า ในขณะที่หนึ่งล้านเล็กนั้นจะต่อยช่องเจ็ด วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ เพราะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องก็เตรียมไว้เลยครับหลังวันที่แปดเราจะรู้แล้วว่า หนึ่งล้านเล็กต่อยใครครับวันที่ยี่สิบห้ามีนา ยกสี่ครับ
โตเลยโตเลย
นี่ละมิดเดินเดินวางแข้งสองเม็ด เพชรลุงแหมมีลูกกระชาก มีลูกดึงเนรมิตปล้ำตี แม่อ้าว โอ้โหกรรมการว่ายังไง
กุ้งเดินเลยเลยเลยกุ้งเอาเลย
ดักเอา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 
สวย
ดักเอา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 
ใช้เหลี่ยมหัก
เอาเลยกุ้ง
เอ้ย
แม่เพชรลุงวันนี้ ต่อยด้วยความมั่นใจครับ
ดักเอาดักเอาดักเอา
ลูกนี้น่าเกลียดน่าชังเหลือเกิน
ได้ได้ได้
วันนี้มีสาวๆตาม ก็เลยต่อยดีเป็นพิเศษ
นิ่ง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 
หนักๆทั้งนั้นเลยครับ เพชรลุง แกว่ง
นิ่ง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 
แม่วันนี้ต่อยเข้าตาผู้หมด เพชรลุง
นิ่ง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 
สายฟ้าสองประโยกิจไหม ไม่รู้ว่าต่อยกันได้หรือเปล่า
เจ็บเจ็บเจ็บเออ
สายฟ้านอกเนรมิต
เจ็บเจ็บ
หรือว่า ตาลูก แม่วันนี้ต่อยดีเหลือเกิน หมดยกสี่ครับหมดยกสี่ อย่างน้อยก็ถ้าสมมติว่าโชคดีก็มันอาจจะคืนมาสักสองสามตัวครับวัวควายที่ปล่อยไปช่วงหัวค่ำ ไม่ต้องต่อครับราคาเสมอครับ อ้าวยกสุดท้าย สถานการณ์บีบทุกอย่าง ให้เนรมิตต้องเดิน มียาฉีด สามพัน บาท
เจ็บเจ็บเจ็บ
เอาได้หรือเปล่าครับ
ขึ้นบน
ยาฉีดออกฤทธิ์ไหม
ผมขึ้นบนเลยผมขึ้นบนเลย
เอาเด็กกุ้ง
บวกเลยบวกเลยบวกเลย
หนักหนัก
อันใหญ่หนัก เอาจัดเลยเอาจัดเลย
ปุ้ม
ไม่แน่นะครับ นักมวยมันต้องต่อยกันให้ครบห้ายกซะก่อน
ซ้ายบนซ้ายบน บนเลย
เอาดิเอาดิ
ซ้ายบนเลยซ้ายบนเลย
เฮ้ย
ซ้ายบนเนาะก้มซ้ายบนเลย
งัดเลยเออ งัดเลย เฮ้ย ทีบทีบทีบ
พอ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  มาแล้ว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  มาแล้ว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 
ข้างบนก็สารภาพข้างล่างไม่รู้ว่าสารภาพหรือเปล่า
ไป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 
เอาละครับหมดยกสุดท้าย ยาฉีดสามพันไม่เอาครับแถมคนดูอีกหนึ่งหลังก็เอาไม่ได้ครับ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เอาอย่าไปว่านำร่องกรรมการนะเกิดกรรมการหลงมาแล้วเดือดร้อนนะ
ผมครับ
เออ เกิดกรรมการให้แดงชนะจริงๆแล้วพูดไม่ออกนะครับ เอาเป็นอันว่าน้ำเงินครับเพชรรุ่ง สิทธิ์สาย